สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีต้นปีใหม่ค่ะพี่น้องกะห่างหายไปโดนค่ะบ่ได้มาทักทายค่ะมื้อนี้กะมาทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ พอดี มื้อนี้กะหายจากไข้ค่ะพี่น้อง เป็นไข้ติดโควิดต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ กะ เป็นไข้ประมาณโอ้เป็นอาทิตย์เลยพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าเพิ่งสิตรวจโควิดพ้อตอนที่เป็นไข้ได้แล้วประมาณสามมื้อพี่น้อง ก็ก็เริ่มมื้อที่สามนี่เริ่มแบบว่าอาการเด้อค่ะ อาการเริ่มแบบว่าบ่ได้กลิ่นพี่น้องแล้วก็เป็นหวัดคัดจมูกหลายเลยล่ะนอนบ่ได้เพราะว่า หายใจบ่ออกพี่น้อง จมูกข้างหนึ่งนี่ แบบปิดเลยพี่น้อง ก็ทายายาสมุนไพรเนาะค่ะเอามาจากเมืองไทยนี่แหละค่ะ ทายาดมยาหยังก็บ่ได้กลิ่นแบบมันบ่ได้กลิ่นแล้วมันสืบเข้าไปบ่ได้พี่น้องมันหายใจโล่ง หายใจบ่โล่งนะคะพี่น้องบัดทีนี้ก็ ก็เป็นมาประมาณสามสามมื้อแบบนอนบ่ได้บัดทีนี้ ก็เริ่มมาปวดหัวพี่น้อง ก็สิว่าเจ้าของอั่นก็กังวลว่าเออเจ้าของติดโควิดบ่นะก็คือมื้อที่สามนี่เริ่มบ่ได้กินเริ่มแบบ บ่บ่ค่อยหิวนะบ่ค่อยหิวบ่กินได้ บ่กินทั้งมื้อก็ได้พี่น้องบ่รู้สึกหิวแล้วก็บ่อยากข้าวนะ แล้วก็ก็เลยมาตรวจมาตรวจยามแลงยามแลงวันอังคาร ก็รู้แล้วล่ะพี่น้องก็เลยรู้ว่าติดโควิดขึ้นมาเลยสองขีด บัดนี้ก็ เอ่อก็มารักษาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้องก็ปวดหัวปวดหัวเรื่อยๆแบบ ปวดท้ายทอยเนี่ยค่ะปวดแบบบ่รู้บ่บอกบ่ถูกคือกันปวดแบบใดก็ปวดไปเรื่อยๆหนักหัว ก็กินยาพาราพี่น้อง กินยาพาราแล้วก็ นอนบ่ค่อยหลับ นอนบ่ค่อยหลับพี่น้องบัดทีนี้ก็ อาการเป็นหวัดก็ บ่อยากข้าวอยากน้ำไปสามมื้อนั่นน่ะ ที่ที่รู้ว่าเจ้าของตรวจถูก ตรวจเป็นเนาะ ก็ ตอนนี้ก็บัดทีนี้ไอเด้อบัดพี่น้องไอไอ ไอแบบว่าไอแห้งๆไอถึงไอลงไปปอดเลยล่ะรู้เลยว่าแบบ มันแห้งอะพี่น้อง แบบไอแบบแห้งๆอะไอแบบแสบคออะพี่น้องแล้วก็เจ็บหน้าอกเวลาไอ ก็ บัดนี้ไอหลายบัดนี้อั่น ก็ มี ก็ยายอีทก็ซื้ออันนั้นมาให้เนาะพี่น้องเพราะว่าโควิดเขาก็บ่ได้ให้ใกล้กันอยู่แล้วเนาะย้านเพิ่นติดนำ เพิ่นก็ซื้อยาแก้ไอเพราะว่ายาแก้ไอบ่มี เพิ่นซื้อยาแก้ไอมาให้ก็เลยกิน กินบัดนี้คล้ายๆว่ามันมันยิ่งไอยิ่งไอแล้วบัดแต่ว่าไอแบบบ่แห้งเด้อพี่น้องไอแบบแบบมันมีอัน นี่ติดอยู่คอแบบมันสิให้เฮาอันนี้ออกมานะ ถ่มออกมาเนาะพี่น้อง ไอไอหลายจนฮากพี่น้อง อาการเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ถือถือว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่น้องก็ดีขึ้น เอ่อ มื้อวังวันศุกร์นั่นก็ตรวจโควิดก็คือเห็นจางๆขีดที่สองพี่น้อง แต่ว่าก็คือดีขึ้นหายขึ้นแต่ว่าก็ไอพี่น้อง ไอแล้วก็คล้ายๆว่าคอสิแห้ง เป็นโควิดนี่ขาดน้ำพี่น้องน้ำบ่ค่อยกิน อันนี้มันคล้ายๆแบบ แบบผิวแห้งหน้านี่แห้งพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะก็เริ่มกินน้ำเริ่มหยังหลายๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วค่ะพี่น้องก็เดี๋ยว พอดีขับรถเอารถไปล้างพี่น้อง เพราะว่าช่วงก่อน ปีใหม่เนาะก็บ่ได้ล้างรถล้างหยังฝนก็ตก ทั้งมันหนาวมันหยังพี่น้องแล้วก็เลย พอมีเวลาก็เลยสิเอารถไปล้างจักหน่อยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายตลอดต่อเนื่องค่ะ ก็บ่ได้ลืมบ่ได้หายไปไสก็คิดถึงคือเก่าค่ะ พี่น้องคิดถึงทุกคนนะคะก็ บางครั้งการทำ YouTube เด้อค่ะพี่น้องมันต้องใช้กำลังใจเนาะค่ะ ก็คือ ก็ให้กำลังใจกันไปค่ะ พี่น้องให้เฮ็ดให้สู้ไปนำกันบ่มีผู้ใดเฮ็ด ถูกเฮ็ดบ่ถูกทุกคน มีความคิด สร้างสรรค์ความคิดของแต่ละคนเนาะค่ะ ว่าสิเฮ็ดเป็นวิดีโอแบบใดออกมาให้ เพื่อนๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้แม่บ้านเดนมาร์กก็ ก็คือที่เห็นนี่แหละค่ะพี่น้องก็บางครั้งก็ หมดกำลังใจจักสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังพี่น้อง บางครั้งมันก็ ก็ถามกลับมาถามเจ้าของด้วยว่าเฮ็ดเพื่ออิหยังเฮาเฮามักในสิ่งนี้บ่ เฮาอยากเฮ็ดอีหลีบ่บางบางครั้งบางบางโมเมนต์ บางช่วงอะพี่น้องบางช่วง บางช่วงรู้สึกว่ามัก มักในการถ่ายวิดีโอแบบอยากสื่อออกไปให้คน อ่าเพื่อนๆให้พี่น้องได้เห็นเนาะ บางครั้งก็มาคิดอีกทีหนึ่งว่าเฮาเฮ็ดไปเพื่ออิหยังแบบบางครั้งมันบ่มีบ่มีคอนเทนต์น่ะพี่น้องแบบ ก็เลย ก็เลยมาคิดค้นหาเจ้าของ ว่า ว่าเฮ็ดไปเพื่ออิหยังพี่น้อง ก็ นั่นล่ะค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวไปล้างรถค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนาะค่ะ ปีใหม่มานี่ก็ปีกระต่ายปีสองพัน หกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะก็ขอให้ทุกคน อยู่ดีสำบาย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการ ขอให้สมหวังทุกคนนะคะคิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ แข็งแรงแข็งแรงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ